เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยคงเคยเห็นรูปของชายหน้าหนวดใส่หมวกเบเล่ที่ถูกแปะหรือไม่ก็เพ้นท์อยู่ตามรถบรรทุกรถตุ๊กๆต่างๆหลายๆคันใช่ไหมครับ เคยสงสัยหรือไม่ครับว่าเขาเป็นใคร และทำไมเขาถึงได้ฮิตกันในหมู่คนขับรถแบบนี้ รู้หรือไม่ครับว่าเบื้องหลังชายคนนี้เนี่ยมันมีข้อความอะไรที่พวกเขาอยากจะสื่ออยู่ เอาเป็นว่าถ้าอยากรู้กันแล้วเนี่ยเราก็มาฟังกันกับรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้กันเลยครับ เอาจริงๆไอตอนเด็กๆเนี่ยแอดเคยถามปาว่าชายคนนี้เนี่ยเขาชื่อว่าอะไรอาเตี่ยก็ตอบมาว่าบังโคลน ด้วยความที่ว่าตอนนั้นเราเด็กไงยังไม่รู้ว่าบังโคลนนี่มันคือส่วนที่เอาไว้บังล้อไม่ให้เลอะดินเลอะฝุ่น ก็เลยเชื่อไปอย่างนั้นคิดว่าชายคนนี้เนี่ยชื่อว่าบังโคลนตลอดมา จนกระทั่งเมื่อโตขึ้นมาเนี่ยแหละครับถึงรู้ความจริงว่าชายคนนี้น่ะเขาถูกรู้จักกันในนามของเชเกวาร่าฮะเป็นชาวอาร์เจนตินาที่ได้โด่งดังไปทั่วคิวบาด้วยวีรกรรมการต่อสู้เผชิญกับเผด็จการหน้าเลือด ซึ่งเรื่องราวของเขาคร่าวๆนะครับก็มีว่าชายคนนี้เนี่ยจริงๆเขามีชื่อจริงว่าเอร์เนสโตเกวาราซึ่งเป็นคนที่เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะก็ดีพอควรนะฮะไม่ได้ยากจนหรือว่ายากลำบากมากเกินไป ส่วนวันเกิดของเขานะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเข้าใจว่าเป็นวันที่ สิบสี่ มิถุนายนนะแต่ว่ากันว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันเร็วกว่านั้นเดือนหนึ่งครับนั่นก็เพราะว่าคุณแม่ของเขานะครับได้ท้องก่อนแต่งก็เลยแบบต้องมีการตกแต่งตัวเลขอะไรให้มันดูเป็นผู้หญิงที่อยู่ในขนบธรรมเนียมอะไรแบบนี้ไง แต่เรื่องนี้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรกับชีวิตเขามากหรอกนะครับเพราะถ้าไม่นับเรื่องนี้แล้วเนี่ยคุณแม่ของพี่เชนะครับเขาก็เป็นผู้หญิงที่ดีมากคนหนึ่งเลยทีเดียวที่ได้บ่มเพาะให้เชนะครับได้รู้จักกับหนังสือหนังหาแล้วก็การดำเนินชีวิตต่างๆก็บ่มเพาะจนกระทั่งพี่เชเนี่ยได้เท่จนกระทั่งใครๆหลายๆคนเรียกเขาว่าผู้ชายที่สมบูรณ์แบบนะฮะ แต่ถึงกระนั้นก็ตามครับก็มีสิ่งหนึ่งที่แม่เขาทำไม่ได้ก็คือช่วยแก้โรคประจำตัวของเชฮะว่ากันว่าพี่เชนะครับเขาเป็นโรคหืดหอบตั้งแต่ตอนที่ยังสองขวบเลยซึ่งมันก็ได้สร้างความรำคาญให้กับเขาตลอดชีวิตมาถึงแม้ว่าพี่เชนะครับเขาจะหันไปเล่นกีฬาหรือว่าออกกำลังกายยังไงก็ตามนะครับมันก็ไม่ได้มีอาการดีขึ้นเลยจนในที่สุดเนี่ยเขาก็เลยได้เลือกไปเรียนแพทย์ซะเลยฮะส่วนหนึ่งนะครับก็คงจะมาจากการที่พี่เชเนี่ยอยากจะหาแนวทางการรักษาโรคที่ตัวเองกำลังเป็นอยู่ฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือเจตจำนงของพ่อเขาที่อยากให้พี่เชเนี่ยได้กลายเป็นหมอแล้วไงเป็นไงมาไงหมอถึงได้กลายมาเป็นนักปฏิวัติล่ะ เรื่องนะครับมันมีอยู่ว่าในระหว่างที่พี่เชแกกำลังเรียนเนี่ยแกก็มีโปรเจกต์กับเพื่อนครับเป็นโปรเจกต์ที่แบบขับมอเตอร์ไซค์ไปท่องเที่ยวทั่วอเมริกาใต้เลย และในระหว่างที่ได้ท่องไปเนี่ยแกก็ไปเป็นอาสาสมัครฝึก skill แพทย์ต่างๆที่แกได้เรียนมาด้วยบวกกับฟาร์ม skill การใช้แรงงานมาอีกนิดหน่อยนะครับซึ่งนี่เองครับก็เลยเป็นเหมือนกับการเบิกเนตรให้กับพี่เชแกแกก็ได้เห็นความทุกข์ยากลำบากต่างๆของผู้คนมากมายในลาตินอเมริกานะครับที่ได้เดือดร้อนจากระบบการเผด็จการหน้าเลือดแล้วก็นายทุนเนี่ยอย่างเช่นการที่รัฐบาลนะครับได้เปิดโอกาสให้ต่างชาติเนี่ยเข้ามาเอารัดเอาเปรียบอเมริกาเข้ามาซื้อที่ดินใช้แรงงานของคนในท้องที่แบบโหดๆเสร็จแล้วก็ส่งของที่ผลิตได้ฮะกลับไปทำกำไรให้กับคนอเมริกันชนทิ้งไว้แค่แกลบให้คนท้องถิ่นได้กินหรือว่าอีกหลายๆเรื่องเลยนะครับที่ทำให้พี่เชแกเนี่ยเห็นแล้วพี่แกก็ไม่โอในเวลานั้นเองนะครับพี่แกก็แบบว่าเริ่มจะไม่ชอบสหรัฐแล้วก็ระบบนายทุนละ ดังนั้นนะครับหลังจากการท่องเที่ยวทริปนี้เนี่ยแกก็กลับไปเรียนต่อครับไปรีบๆเรียนเรียนให้จบ แต่ทว่าก็ไม่อยากไปผ่าตัดคนแล้วไงอยากจะมาผ่าตัดสังคมแทน ดังนั้นนะครับเมื่อเรียนจบแล้วเนี่ยพี่เชแกก็ได้หันหน้าเข้าการเมืองเลย และนี่เองก็เป็นจุดเริ่มต้นของเชนักปฏิวัติครับ เขาได้เดินทางไปทั่วอเมริกาใต้เลยครับเพื่อที่จะแสวงหาผู้ร่วมอุดมการณ์สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ได้มาเจอกับฟิเดลคาสโตรครับซึ่งเป็นคนคิวบานะจำชื่อนี้ไว้ดีนะเขาจะมีบทบาทอย่างมากในภายหลัง พอเขาหาเพื่อนร่วมอุดมการณ์คนนี้ได้เสร็จเนี่ยก็เริ่มการปฏิวัติเลยครับ ซึ่งก็ใช้สงครามกองโจรนี่แหละ บุกไปตบหัวรัฐบาลของคิวบาครับ ว่ากันว่าในช่วงการรบนี่เองนี่แหละที่พี่เชนะครับเขาได้เปลี่ยนไอเทมจากเครื่องมือแพทย์ช่วยคนมาเป็นจับอาวุธฆ่าคนแทน ซึ่งถึงแม้ว่าพี่เชแกจะเป็นคนอาร์เจนตินานะครับแต่แกก็สู้เพื่อคนคิวบาแบบสุดเหวี่ยงสุดๆเลย หน้าที่หลักๆของพี่เชแกตอนอยู่ในคณะปฏิวัติก็คือเขาจะเก็บคนที่เขาคิดว่าเป็นศัตรูฮะหรือว่าสายลับของคณะปฏิวัติ นั่นก็ทำให้เขาเก็บไปอยู่หลายคนเหมือนกันนะ แต่ทว่าด้วยเหตุนี้เองนั่นแหละครับก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความสนิทสนมกับฟิเดลคาสโตรมากขึ้น จนกระทั่งได้รับฉายาว่าสหายนะครับที่เป็นที่มาของคำว่าเชในชื่อเขาเนี่ยแหละครับ คือคำว่าเชนะครับคนแถบอเมริกาใต้หลาย ๆ ท้องที่เนี่ยจะใช้เป็นคำกล่าวทักทายประมาณว่าสหายอะไรกันแบบนี้แหละครับ หลังจากนั้นนะครับเขาก็ได้มายึดคิวบากำจัดเผด็จการอะไรไปสำเร็จแล้วก็เข้ามามีบทบาททางการเมืองแทน ซึ่งระบบการปกครองที่พี่เชแกเชื่อนะครับก็คือระบบคอมมิวนิสต์ครับ เพราะว่าเขาต้องการให้ทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกัน นอกจากนั้นก็ยังหวังว่าจะส่งอุดมการณ์นี้เนี่ยออกไปทั่วโลกฮะ แต่เราก็รู้นะว่าไอ้ความเท่าเทียมกันอะไรแบบนี้เนี่ยมันไม่น่าจะเป็นจริงได้ ต่อมาฟิเดลคาสโตรที่เขาได้ร่วมทำการปฏิวัติเนี่ยแหละครับ ก็ได้กลายมาเป็นเผด็จการเสียเอง ก็อำนาจอะนะพออยู่ในมือใครมันก็น่ากลัวทั้งนั้น แต่ถึงกระนั้นนะครับก็ดูเหมือนกับว่าพี่เชของเราเนี่ยเขาจะเป็นคนเดียวที่ยังเชื่อมั่นกับอุดมการณ์ความเท่าเทียมกันของมนุษย์ทุกชนชั้น ตอนที่เขาได้เป็นรัฐบาลเนี่ยนะครับเขาก็มีคนมาเสนอว่าจะเอาเงินเดือนเพิ่มไหมแต่พี่แกก็ตอบปฏิเสธเพียงเท่ๆว่า ขอรับเงินเดือนเท่ากับตอนที่เป็นคณะปฏิวัติเท่านั้นไม่เท่ไหมฮะ ตลอดเวลานะครับพี่เชของเราเนี่ยก็ใช้ชีวิตแบบคนรากหญ้าจริง ๆ คือถึงแม้ว่าแกจะได้มีตำแหน่งใหญ่ๆ ตำแหน่งโตๆนะครับ แต่แกก็ลงไปทำไร่ทำนาทำงานกรรมกรจับกังเหลาเกียอะไรเนี่ยพี่แกเขาก็ไม่เกี่ยงครับ นั่นเองก็เลยทำให้พี่เชแกเนี่ยเป็นที่ชื่นชอบในหมู่ชนคิวบาฮะ มันมีเรื่องเล่านะครับว่าตอนที่พี่เชแกเนี่ยได้ไปร่วมงานเลี้ยงที่โซเวียต ซึ่งก็เป็นคอมมิวนิสต์เหมือนกันนะฮะเขาก็ได้รับการเลี้ยงแบบเป็นอาหารหรูๆเลย แต่แทนที่พี่เชแกจะสวาปามเนี่ยแกก็บอกกับทางผู้จัดงานเลี้ยงว่านี่ชาวบ้านคอมมิวนิสต์เขากินอาหารแบบนี้กันทุกคนหรือไง ก็ไม่รู้นะครับว่าคนยศสูงๆที่เชิญเขามาเวลานั้นเนี่ยเขาจะทำสีหน้ากันยังไง เล่นไปพูดหักหน้าเขาจะแบบนี้ แต่เอาเป็นว่าเมื่อพี่เชแกนะครับแกได้ไปปฏิวัติที่คิวบาเสร็จพอจะเป็นรูปเป็นร่างจนได้สัญชาติคิวบามาประดับตัวแล้วเนี่ยพี่เชนะครับเขาก็ไม่หยุดยั้งแค่นั้นครับ อย่างที่บอกครับเขาต้องการที่จะส่งออกอุดมการณ์นี้เนี่ยให้มันแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยทีเดียว ในเวลาต่อมาไม่นานครับพี่เชแกเนี่ยก็ได้ทิ้งสัญชาติคิวบาแล้วก็ได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ คือดิ่งไปยังแอฟริกาครับเพื่อจะไปทำการปฏิวัติอีกเนี่ยแหละ My God living for อุดมการณ์จริงๆ ซึ่งการที่จะเดินทางไปของพี่เชแกแต่ละครั้งเนี่ยนะครับแกก็จะต้องขึ้นเขียงผ่าตัดก่อนด้วยนะด้วยความที่ว่าคนทั่วโลกเนี่ยเขาจำแกได้แล้วในฐานะนักปฏิวัติครับพอจะไปประเทศไหนเนี่ยไอ้ประเทศนั้นก็กลัวไงว่าเขาจะมาปฏิวัติประเทศของตนเอง แต่ทว่าหลังจากที่เขาได้เข้ามาพยายามในแอฟริกานะครับเขาก็ทำไม่สำเร็จแล้วก็โดนตีโต้กลับไปยังอเมริกาใต้ครับซึ่งก็จะไปปฏิวัติต่อที่โบลิเวียเนี่ยแหละแต่ก็ทำไม่สำเร็จอีกเนื่องด้วยจากหลายๆปัจจัยนะครับจากคนที่นั่นไม่ให้ความร่วมมือมั่งหรือว่าโบลิเวียเนี่ยจริงๆแล้วก็มีรัฐบาลสหรัฐเนี่ยสนับสนุนอยู่เบื้องหลังนะฮะ คือพี่สหรัฐแกเนี่ยก็คงไม่พอใจอยู่ใช่ย่อยแหละครับเพราะว่าตอนที่พี่เชแกเนี่ยได้ปฏิวัติคิวบานะครับก็เล่นเชงเอาสหรัฐอะไรออกไปหมดเลยซึ่งเรื่องนี้เองนะครับก็เลยทำให้แบบสหรัฐกับคิวบาเนี่ยยังมีอะไรที่แบบระหองระแหงกันอยู่จนถึงทุกวันนี้ฮะ แต่เอาเป็นว่าหลังจากที่พี่เชแกได้โดนจับได้แล้วนะครับแกก็โดนแบบสั่งเก็บทิ้งฮะแบบเป็นความลับๆซึ่งเรื่องราวในตอนนี้นะครับมันก็จะมีปริศนามากมายเลยบ้างก็ว่าเพชฌฆาตที่ได้ทำการประหารพี่แกนะครับกลัวไม่กล้ามองหน้าพี่แกไงครับเวลาทำประหารเนี่ยก็เลยต้องยิงจากด้านหลังก็ไม่รู้ว่าหน้าแกจะโหดหรือว่าอะไรนะครับบ้างก็บอกว่าการที่เขาต้องยิงจากด้านหลังเนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่ต้องการให้พี่เชนะครับสูญเสียโฉมหน้าไปเพราะว่าเขาต้องส่งตัวไปให้แบบว่าคนที่สั่งเขามาเก็บเนี่ยดูว่าเนี่ยเก็บถูกตัวจริงๆนะ ซึ่งมันก็จะมีเรื่องเล่านะครับว่าเพชฌฆาตเนี่ยเขากล้าๆกลัวๆไม่กล้ายิงจนกระทั่งพี่เชบอกว่าก็ยิงแกเลยแกก็คนธรรมดาเหมือนกันเนี่ยแหละ แม่อุดมการณ์คอมมิวนิสต์ยันวันตายจริงๆ หลังจากที่พี่แกได้สิ้นชีพไปแล้วนะครับก็มีเรื่องราวเล่าอีกหลากหลายเรื่องราวเลยอย่างเช่นเรื่องที่บอกว่าทางการที่ฆ่าเขานะครับต้องการเอาศพของเขาเนี่ยไปซ่อนก็เลยทำการตัดมือของเขาครับเพื่อไม่ให้มีใครเนี่ยมาสามารถตรวจลายนิ้วมือของเขาได้แล้วมายืนยันว่าเป็นพี่เชในภายหลังแล้วก็ศพเขาไปทำแบบเป็นวีรบุรุษฮีโร่อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าว่าในสามสิบปีต่อมานะครับก็ได้มีการค้นพบศพพี่เชและถามว่ารู้ได้ยังไงนะเหรอเขาก็ใช้เทคโนโลยีรุ่นใหม่ครับก็คือพิสูจน์ ดี เอ็น เอ ครับซึ่งมันก็ใช่จริงๆและศพเขาเนี่ยก็เลยได้ฝังอย่างเป็นสุคติครับแต่ว่าเรื่องราวตำนานเนี่ยมันยังไม่ได้จบแค่นั้นนะเราลองมาดูกันดีกว่าว่าทำไมพี่เชแกเนี่ยถึงได้มาจบลงที่บังโคลนของรถบรรทุกบ้านเราได้ เรื่องนะครับมันก็มีอยู่ว่าหลังจากที่พี่เชแกเนี่ยได้ตายไปนะครับแกก็ได้รับการจดจำในฐานะของคนดังเลยแต่ว่าเป็นแบบสองแบบนะครับคือหนึ่งจะมองว่าเขาเนี่ยเป็นต้นเหตุปัญหาของความยากจนที่เกิดขึ้นในหลายๆที่ของอเมริกาใต้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคิวบาครับก็เพราะว่าจริงอยู่ที่พี่เชแกเนี่ยแกโค่นเผด็จการคิวบาคนก่อนหน้านั้นได้สำเร็จแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยไอ้ฟิเดลคาสโตรเนี่ยก็ได้กลายมาเป็นแบบเหมือนกับเผด็จการอีกคนหนึ่งเนี่ยแหละ ซึ่งในช่วงที่พี่เชแกเนี่ยได้มีส่วนปกครองคิวบานะครับมันก็มีเกิดการฆ่าแกงกันอยู่ไม่ใช่น้อยเลยดังนั้นนะครับพี่เชแกเนี่ยก็ได้ถูกมองว่าเป็นมารร้ายในมุมนี้นะครับแต่ส่วนอีกมุมนึงเนี่ยก็จะมองว่าพี่แกเขาเป็นบุคคลที่ต่อสู้เพื่อชนชั้นแรงงานครับเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกันประมาณว่าเป็นขั้วตรงข้ามของพวกคนที่รวยล้นฟ้าแล้วก็เอาเปรียบคนรากหญ้าฮะคือไม่ได้บอกว่าต้องรวยนะครับแต่บอกว่าให้เราเนี่ยมีอะไรกินพอๆเท่าๆกัน รูปของพี่เชนะครับก็เลยเปรียบเสมือนกับศาสดาของอุดมการณ์นี้ครับที่ในต่างประเทศเนี่ยเขาเอามาผลิตติดต่อกันมากมายจนกระทั่งภายหลังนะครับมันก็ได้แพร่ระบาดกลายเป็นรูปยอดฮิตของหลายๆคนทั่วโลกเลยต่อมานะครับรูปภาพของเขาเนี่ยก็เลยได้ไปโผล่ในงานศิลปะต่างๆสินค้าต่างๆที่คนเขาเนี่ยเอามาพิมพ์กันเป็นของฝากแล้วก็แบบจนหาเงินได้เป็นกอบเป็นกำ ไปไปมาๆนะครับรูปภาพพี่เชเนี่ยก็กลับไปช่วยนายทุนที่พี่เชแกเกลียดนักเกลียดหนาเนี่ยคือพอเอาไปผลิตแล้วใช่ไหมพวกนายทุนมันก็ได้แบบตังค์เยอะแยะอะไรอย่างงี้ไงก็ดูย้อนแย้งกันดีเนอะ ซึ่งพอเข้ามาในบ้านเรานะครับหลายๆคนเนี่ยก็จะบอกว่าการที่อาชีพหาเช้ากินค่ำอย่างคนขับรถบรรทุกเนี่ยเขาเอาไปแปะไว้ที่บังโคลนหรือว่าอะไรก็ตามนะครับเพราะว่าเขาต้องการจะเรียกร้องความยุติธรรมจากสังคมครับ คือกลุ่มคนชนชั้นนี้นะครับก็ไม่ได้มีเงินมากขนาดที่มันจะมาสร้างกลุ่มม็อบประท้วงอะไรได้ไงก็เลยให้พี่เชเนี่ยฮะไปเป็นบังโคลนรถบรรทุกบ้างหรือว่าอยู่หลังรถเมล์บ้างเพื่อเหมือนจะเป็นกระบอกเสียงให้กับพวกเขาแบบลับๆก็คิดเยอะเกินไปไหมแต่ก็มีคนบางกลุ่มนะครับที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยพี่รถบรรทุกเขาไม่ได้คิดอะไรไปไกลลึกซึ้งอะไรขนาดนั้นหรอกคือตอนที่รูปพี่เชแกเนี่ยเข้ามาที่บ้านเรานะครับมันก็เป็นเหมือนกับรูปแบบของงานอาร์ตเท่ๆฮะที่พิมพ์ขายกันแล้วก็หาซื้อทั่วไปได้ตั้งแต่แรกแล้วและด้วยความที่ว่าเบ้าหน้ากับ character พี่เชแกเนี่ยดูเท่ไงออกจะเซอร์เซอร์ดิบๆใช่ไหมมันก็เลยไปถูกใจกับพวกสิ่งรถบรรทุกทั้งหลายแหล่ฮะดังนั้นเมื่อมันถูกใจแบบนี้นะครับเขาก็ซื้อไปแปะรถบรรทุกของเขากันสิหรือบางคนนะครับเขาแค่ทำไปตามเทรนด์นี่แหละคือในหมู่คนรถบรรทุกเขาทำกันเขาก็ทำมั่งอะ แต่หลังๆเนี่ยนะครับคนที่ซื้อไปติดเนี่ยก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาคลั่งไคล้เพลงเพื่อชีวิตอย่างป๋าแอดคาราบาวก็ได้นะแล้วก็รู้จักพี่เชผ่านทางอัลบั้มเชยังไม่ตายเนี่ยแหละของพี่แอดคาราบาวนะฮะบางทีถ้าไปถามพี่ๆคนขับรถเหล่านั้นนะครับว่าไอ้หน้าตาคนใส่หมวกเบเล่นี่เนี่ยเขาเป็นใครพี่ๆเขาอาจจะตอบว่าบัวลอยก็ได้มั้งฮะแต่แม่เอาจริงๆคนที่อยู่ท้ายรถบรรทุกเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้มีแค่พี่เชเท่านั้นนะยังมีคนเหล็กเทอร์มิเนเตอร์คอบบ้าตีใหญ่อัลปาชิโนแรมโบโอซามะบิลาเดนมันยังมีเลยซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะดูหน้าตาโหดๆเท่านั้นใช่ไหมครับมันก็คงจะ confirm ว่าพี่แกเขาซื้อมาเพราะมันมาดเซอร์ดูดิบมากกว่าแต่ว่ามันก็เคยมีคนทำวิทยานิพนธ์เรื่องนี้ด้วยนะครับไปศึกษาจริงๆเลยว่าทำไมคนขับรถบรรทุกเนี่ยถึงชอบเอาหน้าคนเหล่านี้เนี่ยมาประดับแปะรถกันนักหนาซึ่งคำตอบนะครับก็ออกมาว่าคนขับรถบรรทุกนะครับเขาต้องการที่จะติดเพื่อเป็นตัวแทนของอะไรบางอย่างฮะไม่ใช่เพื่อการปฏิวัติอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะแต่มีความหมายแทรกในหลายๆบุคคลครับอย่างเช่นตีใหญ่เนี่ยก็จะหมายถึงคนที่มีไหวพริบปฏิภาณหรือว่าคนเหล็กเทอร์มิเนเตอร์เนี่ยก็จะแทนเรื่องของความถึกหรือคอบบ้านะครับที่จะแทนในเรื่องความอดทนอะไรแบบนี้แต่เอาเป็นว่าเขาไม่ได้มาแปะเพราะต้องการจะแบบมีการปฏิวัติอะไรอย่างนี้หรอกแต่ถ้าอยากจะแปะเพื่อได้ความฮาสนุกสนานนะครับก็ให้ไปซื้อสติกเกอร์ ไลน์ FNDiary นะครับผมแล้วเพื่อนๆล่ะคิดยังไงกันบ้างเอ่ยก็เม้นต์มาบอกกันได้ด้านล่างเนอะสำหรับคนที่มี fan art นะครับก็สามารถส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับและแอดสัญญาว่าแอดจะพยายามเอามาทยอยลงกันให้ครบเลยนะสำหรับวันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย